กรกฎาคม รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้กับสำรวจโลก ลาวาสีแดงฉาน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยควัน เราจะพาคุณไปสัมผัสพลังอันยิ่งใหญ่ของภูเขาไฟ และเรียนรู้บทเรียนจากธรรมชาติ ในสารคดี คิลาเว ดินแดนแห่งไฟ ชมทิวทัศน์สุดตระการตา ธารน้ำแข็งเปริโต โมเรโน ประเทศอาร์เจนตินา และเข้าไปในถ้ำหินย้อยที่ยาวที่สุดในฮังการี ใน มหัศจรรย์ธรรมชาติ ติดตามการฝึกหนูยักษ์ของแอฟริกา เพื่อตรวจจับทุ่นระเบิดด้วยการดม พวกมันมีประสาทสัมผัสรับกลิ่นดีกว่าสุนัข แข็งแกร่งมากกว่า และค่าฝึกยังถูกกว่าอีกด้วย พบกันในสารคดี หนูกู้ระเบิด โดมินิกจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังดินแดนอันห่างไกล เพื่อค้นพบสัตว์ป่าที่น่าทึ่งในมาเลเซีย เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของพวกมัน ในสารคดี นักสำรวจสัตว์ลึกลับ เปิดประสบการณ์ใหม่ตลอดเดือนกรกฎาคมทางช่องสำรวจโลก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า